อำเภออุบลรัตน์นะครับเพิ่นก็สิมาแลกเปลี่ยนความรู้
มื้อนี้ยายกินก็มาขายของคือเก่าอยู่ศาลา เอ็มแอลนี่ละพี่น้อง
กับไทเฮา คันบ่ดีเขาเจ้าบ่มาถามข่าวหรอกครับเดี๋ยวถือว่าเขาเจ้า
ผู้ใหญ่บ้านแหนบทองก็จัด
อืมอยากว่า
ระเบียบเรียบร้อยเอิ้นหมู่มา
เรียนรู้ แลกเปลี่ยนนั่นแหละ กับไทเฮา
เพิ่นสิมาส้ม
บ่ว่าไทเฮา
หมู่บ้านเฮา
เพิ่นก็มีดีคือกันนะครับเพิ่นก็ได้
เพิ่นน่ะยายกินก็มี ปลาแดกปลาร้าคือเก่า
อืม มีหยังเฮาก็ถามกรรมการเพิ่นก็ถาม
แจ่วบองผักกะเดา
เฮาก็ถามเพิ่นนำอยู่ทั้งพุ่นเป็นจังไดในการ
กระเป๋าแม่ค่ำ กระเป๋าแม่ค่ำสาดยายทองวัน
ประกอบอาชีพของชุมชนคือกัน นะครับเฮาก็คอยถามกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนั่นแหละนะครับ
เขากำ คุณน่ะมีหอดหนูเป็นตลาดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นตลาดบ้านห้วยเดียแล้วตลาดดินไส้อ่อนพุ่นน่ะ
อีกเล็กน้อยนะครับคณะเพิ่นก็จะได้ มาฮอดมาถึง นะครับมาฮอดมาถึง
พุ่นน่ะผักแก่นขมก็มี
ก็
กล้วยก็มีแต่หวีใหญ่ๆ
ขอประทานอภัยพวกในความบ่สะดวกเด้อนะครับทางคุณหมอ
เนี่ยแล้วก็เห็ด เห็ดมีหอดสมเห็ด
หรือว่าทาง แม่แม่
มีหอดสมเห็ดพุ่นน่ะมีผักมีหยังมื้อนี่
ลูกๆหลานๆที่พาลูกพาหลานมา
พุ่นน่ะ
ฉีดวัคซีน
ปลาเคียนแม่ท้อง
อืม บ่เป็นหยังดอกมื้อนี้อาหารหลาย
เอาขี้พุ่นน่ะปลาแม่ท้อง
ฉีดวัคซีนแล้วก็ย่างชมตลาดย่างชมตลาดนี่นะ
เอาหวาน
ย่างชมตลาดเออฝากไปซื้อไปฝากไปต้อนผู้อยู่
ผ้าส้มตลาดมื้อนี้ผ้าส้มตลาดดินไส้อ่อนพุ่น
บ้านอยู่ซอง
เอากำพุ่นผัก
บอกวันนี้รถตู้เขาเจ้าจะมาจอดอันนี้ยายสัตว์
ต้อนรับเพิ่นเพิ่นสิมาเที่ยวมาส้ม พุ่นน่ะหมอนก็งามสาดก็งาม กระเป๋าก็งามพุ่นน่ะผักกระเดาพุ่นน่ะ
แต่เมื่อนี้นะครับก็ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทาง
เพิ่นน่ะย้ายมาขายซอยเพิ่น ปลาแดกปลาร้า
หัวหน้ารัตตินัน
แจ่วบอง
หรือว่าหัวหน้าสายนะครับ
ปลาแดกปลาร้า ข้าวกำ
พัฒนาการอำเภอเมืองหนองบัวลำภู
ข้าวเจ้ามะลิ
ผู้ที่มีความสามารถ
มีครบพุ่นน่ะเสียผ้างามคู่นุช
เก่งอีหลีนะครับเก่ง